ผักมันอื้อเนาะ อืม โอ้พอพี่น้องเอ้ยแซ่บๆกวนนี่บ่ใส่ไฟแห้งใส่ไฟค่อยๆเฮ็ดค่อยๆไป บางคนก็บ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยเนาะมันมันสิหาเวลามันบ่มีพี่น้องเอ้ยแต่เราต้องแยกเวลา อันนี้ก็ อยากไปตัดไม้มาเฮ็ดครัวแหน่บ่พอมีก็ได้แล้วก็อยากไปตัดไม้มา ซ้อนไม้กับลาตีซ้อนถ่านพื้นแหน่ ตูบน้อยเนาะ คุณยายได้พี่น้องเอ้ยอันออกแนวคิดอันตูบน้อยนี่เพราะว่าอยู่ในก็มีแก๊สหากบ่ได้เฮ็ดดอกคันบ่จำเป็น
พอได้มีหม้องไว้
เออมันแพงพี่น้องเอ้ยเติมก็ได้พันกว่าเฮาก็เฮาสิเลือกเฮ็ดอยู่พี่ดีกว่า เพราะว่ามีเฮ็ดกินอยู่ไสเพิ่นว่า อันนี้ก็โต๊ะบอนเฮ็ดบอนกินข้าวกินน้ำกลางคืนแต่ว่าส่วนหลายเฮาสิกินอยู่นอกแต่เว้นแล้วก็แล้ว นี่พี่น้องเอ้ย ในนี่ก็เป็นสิ่งไว้ ถ้วยไว้บวง คือเอาปากกัดมีแขวอยู่บ่นี่
บ่อมเอาอยู่
<laughs> เออ
มีแขว
แขวเบิดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
อ๋อ โอ้พี่น้องเอ้ยคุณยาย
เตียภาย ได้เมื่อกี้นี้นี่
ได้หลายเติบแล้วบ่ผายนะ
หลายเลยได้หาชิบสามหาชิบสามตอน
ว้าพี่น้องเอ้ยเนาะโพดโพอีหลี
เขาไปหาหมอที่อันหกโมงเจ็ดโมง
เจ็ดโมงเช้า
โดย
แรกเฮ็ดงานโออีกแล้ว
<laughs> เอ้ยเนาะ เฮ็ดข้าวการหกหกโมงเช้า
เจ็ดโมง
เจ็ดโมง โดยกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนเด้อเนาะสุหมองสุบอนพบพ่อกับ บ่าวพามีเด้อพี่น้องเนาะเปิดภาพมามื้อนี้กะ พี่แหละพี่น้องเอ้ยต้นไผ่คือเก่าเนาะหมู่บ้าน ป่าไผ่ล้อมเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าบ้านดงนาคำพี่น้องเอ้ยพบพ่อบ่าวพามีอยู่เฮือนอยู่ซาน คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้วันพักผ่อนพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนอยู่ซานเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซาน แกงหน่อไม้นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อย่าแปลกเด้อพี่น้องเอ้ยพอพามีไทย อ่ากล้องสดพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ได้เนาะเฮาบ่ใส่ฟิลเตอร์พี่น้องมื้อนี้ปัดทรงผมน้อยนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า มื้อนั้นบ่พามีลงคลิปกองทานเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ว่า บ่พามีเอ้ยว่าเฮ็ดผมแนวนี้บ่คือเด้อเพิ่นว่าเนาะ ก็ปล่อยตามธรรมชาติพี่น้องคันบ่ไปหันไปนี่ก็บ่ได้คอยรักษาตัวเองปานใดบ่พามีก็ได้เนาะ มื้อนี้อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยสิถ่ายคุณยายให้พี่ให้น้องเบิ่งแน่เพิ่นก็เฮ็ดฝ่ายเฮ็ดหยังอยู่ในพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิแกงหน่อไม้เนาะมีทางอ่าแม่ตู้จอยแน่พี่น้องเอ้ยน้องลาตีแน่อยู่เฮือนอยู่ซานแกงหน่อไม้ซุ่มมื้อนี้ก็ได้ มาแม่ตู้จอยเพิ่นมาหาหูดยานางพี่น้องเอ้ยเนาะมาหาหูดยานางหาเครื่องขายเพิ่นพอดีว่าสิให้เพิ่นกินแกงหน่อไม้น้ำพี่น้องเอ้ยเนาะไปจังใดบ่าวพามีสิไปหายายก่อนมาพี่น้องเนาะเปิดภาพมาก็อยู่เฮือนบ่าวพามีเด้อพี่น้องเอ้ยสิแปลกแน่เพราะว่าซื้อแท่งน้ำมาใส่ทั้งหน้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าใส่หางลิ้นมันมันบ่ถึงก็เลยว่าเอาสังกะสีมาต่อใส่พี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะเฮือนซ่านก็ได้ยายก่อนอ๋อโธ่สบายดีเด้อคุณยายเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เปียพาย
เปียไผ่คือเอาปากกัดมีแขวอยู่บ่นี่
บ่อมเอาอยู่
<laughs> เออ
มีแขว
แขวเบิดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
อ๋อโอ้พี่น้องเอ้ยคุณยาย
เปียพายได้เมื่อกี้นี้
ได้หลายเติบแล้วบ่ไผ่นะ
หลายเลยได้หาชิบสามหาชิบสามตอน
ว้าพี่น้องเอ้ยเนาะโพดโพอีหลีพอพอมีสอบทางหน้าพี่น้องกระสอบไผ่เนาะ
แม่น
<laughs> เออ
เน่าหมดเลย
เน่าเบิดแล้วบ่แม่ป้าแก้วพี่น้องเอ้ยโอ้เฮ็ดไผ่
แม่
เอาหาเวียกให้แม่เฒ่าเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเข้าการแต่จักโมงมื้อนี้ฮะ
เขาไปหาหมอที่อันหกโมงเจ็ดโมง
เจ็ดโมงเช้า
โดย
<laughs> เอ้ยเนาะเฮ็ดเข้าการหกหกโมงเช้า
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงอันพี่น้องบ่พามีให้เบิ่งเวียกเพิ่นน่ะคือยายาแต่อันนี้ฝ่ายเนาะพี่น้องแล้วก็เบิ่งทีวี
เปียพาย
นี่ เนาะ
เปียพาย
เราสิเฮ็ดฝ่ายเฮ็ดหูกพี่น้องเอ้ย
เห็ด เห็ดหูกหม
เออ
แพ้แน่ก็มีลายได้หอดหาชิไปเลย
บางเทื่อก็เฮ็ดงานโอบ่
แม่นงานโอก็เก่าโมงเลยนอนดอก
เก้าโมงเนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดหูกเฮ็ดฝ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยคุณยาย
ให้เรียกเบา
บ่ได้ให้เฮ็ดไม้เฮ็ดถ่านแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดบ่ได้แล้ว
โดยเฮ็ดน้ำหูกน้ำฝ่ายเอาบาดนี้
แม่น
ยาแต่นั่นก็เบิ่งทีวีเนาะ
แม่น
เออบ่มีหนังบ่มื้อนี้ฮะ
บ่
นี่พี่น้องเอ้ย
จะไหนเบิ่งข่าวจ้ะ
เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวเนาะบ้านเมืองพี่น้องเอ้ยกินข้าวแกงหน่อไม้ก็กินได้แต่ว่าจ้ำน้ำมันเนาะ
แม่น ได้มันมีแค่ยำยำแต่น้ำแม่น
<laughs> จ้ำแต่น้ำ เออใครแน่พี่น้องเอ้ยไม่เท่าก็ได้คิดฮอด เอฟ ซี ทุกท่านอยู่บ่
คิดฮอดให้แล้ว
เพิ่งเลยได้บ่ได้ออกคลิปนี่เนาะ
แม่นคิดฮอดอีก
เออ คุณยายซ้ำเอ้ยเนาะ
เออเบิ่งในเด้อยายช้ำมาเปียไผ่นำกันเด้อยายช้ำเอ้ย
คุณยายซ้ำนี่คุณยายซ้ำลีนี่เป็นอยู่บ่เปียไผ่
คิดฮอดได้เด้อคิดฮอด
เพิ่นมาเยี่ยมคุณยายพี่น้องเอ้ย
<laughs>
มีโอกาสมาเยี่ยมเพิ่นเด้อเนาะ
มาเปียไผ่นำกันเด้อ
โดย
เห็ดหกเห็ดไผ่เด้อบาดนี้เด้อ
อยู่เฮือนอยู่ซ่านพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใดก็ได้ ถ่ายอยู่เฮือนให้พี่ให้น้องเบิ่ง
แม่
เดี๋ยวไปหาลาตีก่อนเด้อ
โดย
จะหน่อยจะกินข้าวเนาะ
กินจะหน่อย
มาแกงหน่อไม้ซุปก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวอัน ไปผู้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไปอัน หลังบ้านก่อน โอ้อันต้นกล้วยเจ้าของที่เพิ่นพี่น้องเอ้ย พอพะมีว่าสิลกหญ้าของเพิ่นนี่แหละสิขอปลูกน้ำเพิ่น คนละสีได้พี่น้องเอ้ยเฮือนก็ได้เฮือนบ่ได้ทันทาสี มีงบเท่านี้มีสำใดทาสำนั่น นี่เนาะหัวจิงไข่ข่อย หยาดปลูกน้อยหนึงอันนี้ก็ลักปลูกของเจ้าของที่เพิ่นได้พี่น้องเอ้ย กอคาบ่าวพามี ลักขโมยปลูก <laughs> ต้นบักหุ่งก็มีพี่น้องเอ้ยยังสิขยายออกอยู่ นี่เนาะ อยู่กับห้องครัวพี่น้องเอ้ย ครัวแตง บนเห็ดอยู่เห็ดกินก็สิประมาณนี้แหละใบไผ่ก็ลายแน่เด้อช่วงนี้พี่น้อง หล่นลงมา โอ้น้องลาตีเพิ่นอันนี้ก็สิเห็นประจำบ่ลาตี สิเห็นประจำบ่มุมนี่นะ มุมเห็ดกินเด้อพี่น้อง มุมแต่ว่าบ่ได้เห็ดอยู่ในมันก็อยากเปื้อนๆแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเห็ดอยู่เห็ดกินอยู่นี่เนาะ โอ้ลาตี สบายดีเด้อ
สบายดี
เห็ดอยู่เห็ดกิน อ่าโธ่สบายดีแม่เพชรคนงาม
โดย
อ่าเฮ้อ <laughs> แกงหน่อไม้ให้แม่จอยไปหุดยานางบ่
ไปหุ่นยานา
เออพี่น้องเอ้ย เอื้อยบ่ฮะ
แม่นเรายังงามๆเลย
อ๋อ
หน้าก็ขาวพร้อม
อายุเท่าไรแล้วก็เดี๋ยวนี้นะ
ฮอดบ่สี่สิบ
เท่าไรก็ อายุเท่าไรก็
ห้าสิบปลาย
ห้าสิบปลายเอิ้นแม่แล้วว่าเนาะ
ฮอดแล้วบ่ ฮอดแล้วห้าสิบนะ
เห็นว่าเรายังงามอยู่กับเฮาก็เอิ้นเราแม่อันนี้หน่อไม้ยังนี่ฮะ
ยัง ยังหนุ่มอยู่เนาะ
ไม่บงว่า
โอ้หน่อไม้บงหวานหากออกมาแต่หาพี่น้องเอ้ย แกงซุ่มกันเนาะ
อืม
เบิ้งพี่น้องบรรยากาศเฮือนบ่าวพามีฮะ อันนี้ก็หน่อไม้เจ้าของทีเพิ่น ของแม่เพชรนี่แหละคนงาม บรรยากาศเดี๋ยวให้เบิ่งมุมไกล
มีแต่กอไผ่
โอ
มือได้มั้นแดด
พี่น้องเอ้ย
กลางไป
เห็นของลาตีมุมกล้องเพิ่นห้อมเนาะแล้วมันเห็นบ่คักปานใด บ่าวพามีสิให้เบิ่ง นี่ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็หน่อไม้ไล่ ถ้าต้มละตีบ่สิโซพี่มือแกงมื้อนี้เนาะแม่เผ็ดคือเก่า
แกงแซ่บ
มื้อซื่นมื้อหนึ่งหักกะแกงเนาะ
แม่น
แต่มันแซ่บพี่น้อง
กินได้ทุกมื้อทุกเวลา
เบิ่ง เบิ่งหน่อไม้เฮานี่
หน่อใหญ่แรง
หน่อขาวขาวพี่น้อง
แม่นบ่หน่อไม้บง
แม่นบงหวาน
เออเป็นแนวนี้เนาะ
บ่ต้มก็ได้ละวะนี่ฮะ
ก็ต้มคือกัน
น้ำจะนั่ง
ต้มน้ำหนึ่ง
เออ
น้อยไปกะน้ำจะนั่งใช่
แซ่บพี่น้องแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงๆเนาะ
แม่น
โดยโดย
<laughs> คุณยายได้พี่น้องเอ้ยอันออกแนวคิดอันตูบน้อยนี่เพราะว่าอยู่ในก็มีแก๊สหากบ่ได้เฮ็ดดอกคันบ่จำเป็น
พอได้มีหม้องไว้อั่น
เออ มันแพงพี่น้องเอ้ยเติมก็ได้พันกว่าเฮาก็เฮาสิเลือกเฮ็ดอยู่พี่ดีกว่านี่เนาะบ้าละตีตื่นเช้ามาสิเห็นมุมนี้เด้พี่น้องถ้าไปเบิ่งคลิปของละตี <laughs> มุมนี้พี่น้องเอออันนี้เตาบ่พอมีชื่อตั้งแต่ดองละตีผู้พี่น้องเอ้ยเบิ่งสิให้เบิ่งปลาลุงเบิ่งก่อนไต่ไฟก่อนเด้อพี่น้องเด้อมันมืดแน่เนาะนี่มุมนี้พี่น้องเอ้ยมุมล่างถ้วยล่างบวงอันนี้นะสิมีรถถีบของลาตีหักษาไว้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ยยังถีบยังปั่นได้เวลาน้ำมันรถเบิดพอได้ปั่นไปห้าน <laughs> รถถีบตั้งแต่ไผซื้อมาให้ซาบุญมาอาซาบุญบ้านนาเนาะโซนนี้กะโซนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลยพี่น้องเอ้ยตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮานี่อันนี้ก็โซนโซนถ้วยโซนบวงของบาพามีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันนี้ก็เฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องต่อเติมไปทางกะสีเก่าเก็บมาใส่บอนไว้ถ้วยไว้บวงอันนี้บนบนแตง <laughs> อันนี้ทางในเฮือนบาพามีเด้อพี่น้องเอ้ยกะสีหกหกแน่นี่แหละเนาะห้องครัวอันนี้เป็นห้องครัวแต่ว่ามีเตาแก๊สอยู่แต่บ่พอมีบ่ได้อันบ่ค่อยใช้พี่น้องเอ้ยเพราะมันแพงซื้อ เจ็ดพัน ตั้งแต่กี้ผู้ถ้าบ่จำเป็นก็คือบ่ได้ใช้เพราะว่าเฮาเฮ็ดทานอยู่เฮาก็ดังทานนี่พี่น้องเห็นบ่เวียกของบ่พอมีสิกวนมะม่วงคือเก่าพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นในเฮือนมุมเฮือนครัวเนาะนี่แหละ เอฟ ซี ว่าเพิ่นคอมเมนต์ว่าบ่ฮ้อนบ่บ่พอมีเอ้ยเพิ่นว่ามันบ่ฮ้อนได้พี่น้องเอ้ยมันมันก็โล่งคักอยู่เนาะโซนพุ่นกับคุณยายนอนพี่น้องเอ้ยอยู่ในพุ่นอันนี้ก็ห้องน้ำนี่แหละหลายทานไปจากเบิ่งเฮือนครัวบ่พอมีเฮ็ดกินอยู่ไสเพิ่นว่าอันนี้ก็โต๊ะบอนเฮ็ดบอนกินข้าวกินน้ำกลางคืนแต่ว่าส่วนหลายเฮาสิกินอยู่นอกแต่เว้นแล้วก็แล้วนี่พี่น้องเอ้ยในนี่ก็เป็นสิ่งไว้ถ้วยไว้บวง นี่อันนี้ อันนี้หลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อหลังบ้าน อันกอไผ่ ยังสิตัดอยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้นะเฮ็ดบ่พอมีเฮ็ดหางลิ้นเนาะหางลิ้นแต่หลังคาเฮือนใหญ่แล้วก็เข้าห้องน้ำทำใจแน่เพราะบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย อันนี้นี่เฮือนใกล้กอไผ่เพิ่นนี่ มันเอ็ดมาใส่เฮือนก็ยังสิพันออกอยู่หาเวลาว่างก่อนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าต้องขออนุญาตเจ้าของเพิ่นก่อนเนาะ เห็นบ่สังเกตเบิ่งกอไผ่มันหล่นใส่ แล้วก็ได้กวาดเลยพี่น้องเอ้ย กวาดตลอดเลย เฮ็ดจั่งใดเฮือนเฮาใกล้กอไผ่ มาพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บบ่
แล้ว
อ้าโธ่ อึ๊บมะม่วงกวน มะม่วงกลวน ของแท้เบิ่งพี่น้อง นี่ สีมะม่วงกวนบ่พอมี พี่ตาแซ่บอยู่บ่ยายเพชร
แล้ว
หอมหอมพี่น้อง พ่อแหละสำนีนะมันเน่าบ่กวนไปหึงนะ
อืม
ใส่ตู้ไว้อันนี้เขาเสียดมะม่วงแผ่นมะม่วงแผ่นก็มีหลายแหละพี่น้อง นี่มีดบ่ได้เปื้อนเด้อ <laughs> นี่พี่น้องมะม่วงเฮาหน่วยใหญ่ใหญ่ นี่บ่ฮู้ว่ามะม่วงหยังเนาะ แล้วเตี้ยเนี่ยเอามาใส่เปลือกมันดู แซ่บบ่
อืมค่ะ
อันนี้ตัวใหม่เนี่ย นี่
เอามาสิเปาะใช่ นี่เด้ตัวนั้นเด้
นี่ ฮะ
เจ้ามีนะ
ใช้มีดอันเดียว คือเนื้อเขาหอมมากทุกคน นี่ หอม เราเห็นเองก็ได้ค่ะเพชร
จะเก็บอันนั้นก่อน
เก็บยัง
จะนะ
เอ้ยเก็บยานาง มีตู้จอยเพิ่นหูดยานางขายพี่น้องเอ้ย มา นี่ วันนี้อยู่เฮือนเด้อพี่น้อง เบิ่งเนื้อมะม่วงเฮา มื้อนี้บ่ใส่ถุงมือเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่พอมีล้างล้างคักเลยเด้ เนาะ แต่โอ้บ่พอมีเออบ่ใส่ถุงมือเพิ่นว่า นี่ คือเนื้อเพิ่นเฮาล้างมือคักเลยพี่น้อง อืม
มันประจันอันนั้นก่อนถ้าพังอื้อแบบนี้
เอาพอมือมาใส่เบิ่งดูค่ะ มะม่วงยังบ่อันนั้นปานใด ทำนี้พอดีเนาะ ล้างหลายน้ำเลยพี่น้องเอ้ยถ้าว่าจะใส่ถุงมือก็ได้แต่ว่า ทำกินเองบ่ใส่ก็ได้ ไปก่อนนะใส่พี่น้องเอ้ย มันมะม่วงมันเละเลย นี่เนื้อช้ำๆเลย เอาไปปั่นเด้อพี่น้อง อ๋อ เนื้อเป็นลายแห้ง นี่ มันพอไว้เวลาเราไปปั่นก็ได้ อืม แทบจะบ่มีในเลยอย่าง
เออแกนมันเอาเล่นให้เด้อ
แทบบ่มีในเลยพี่น้องเบิ่งในเนื้อนะ คือเนื้อน้องเขาเยอะมากทุกคน บ่ได้ไปใส่ก็เฮ็ดมะม่วงกวน ตัวนี้เฮ็ดแผ่นตัวนี้ฮะ แต่ว่าบ่ใส่กะทิเด้อพี่น้องมันเน่าได้ใส่กะทินะ เบิ่งแหน่หน่วยเดียวพี่น้องหมากเดียวได้บักหลายๆ ใส่มีดบ่พอมีเด้ ตัวนี้มีมีนอนมีหมดกิน อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยบ่าวพามีก็มื้อนี้พักผ่อนน้องสาวแกงหน่อไม้ ถ้าว่าให้ละเอียดคักคือเฮาไปปั่นเนาะนำนำอันนี้ไปปั่น เนื้อเพิ่นละเอียดคัก นี่บ่าวพามีมาใส่อันนี้นะพี่น้องเอ้ย พอดีได้สี่กระปุกพี่น้องเนาะสี่กระปุกใหญ่ซ้ำนี่เลยอันโตแผ่นนั่นน่ะ ตัวกวนนี่ฮะก็ได้กระปุกใหญ่หนึ่งแต่สิพอแล้วกวนเพราะว่าจะมันอันนั้น แต่ว่าพอมีอันกวนอันนั้นพี่น้องแขนแห้งเนาะ นี่เบิ่งม่วงนี่เนื้อแน่นแน่น โอ้เนื้อช้ำๆเลย พอได้ให้คุณยายกินพี่น้องเอ้ยกันซื้อหมูกระแพงแต่ว่าถ้าว่าไผอยากซื้อหมูม่วงกวนพี่น้องบ่บ่อยากแนะนำให้ต่อเพิ่นเด้อเพิ่นขายแพงก็ซื้อโลดเพราะว่า เมื่อยพี่น้องเอ้ยแล้วก็มันกระเด็นใส่ เมื่อยใส่เวลา เฮาบ่จำเป็นต้องอันกวนมือเดียวมาแล้วเนาะ มือสองมือก็ว่าไปพี่น้องเอ้ยแล้วแต่สะดวกกวนไปอัดไว้ บ่าวพามียังเฮ็ดเวลาว่างเนาะแต่ว่าเฮาสิให้ มีเวลาหลายมันก็บ่มีพี่น้องเฮาต้องญาติเวลาเบิ่งเนื้อเพิ่น อันนี้เพิ่นเอาให้อันนี้บ่าวพามีก็เก็บเอามา เนื้อ ยายบ่มีแขวเลยกินกับข้าว มื้อนี้ก็คือสิเฮ็ดจนค่ำพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติบ้านเฮา บ่ฮู้ว่ามะม่วงหยังเนาะ คือสิแม่นมะม่วงกาวหัวใจบ้านเฮาเอิ้น ยายพี่น้อง <laughs> ยายพี่น้องเว้าให้บ่าวพามีว่าบ่ใส่ถุงมือเด้พี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ล้างละเอียดแหล้วเนาะ ถ้าว่าเฮ็ดขายยันมันบ่ซื้อ เช็ดมือก่อน นี่ หน่วยนี้ ตัวมันยังดิบอยู่ มันมันก็บ่ดิบแล้วมันเหิมพี่น้อง เด้อ กวนนี่บ่ใส่ไฟแห้ง ใส่ไฟค่อยๆเฮ็ดค่อยๆไป บางคนก็บ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยเนาะ มันมันสิหาเวลามันบ่มีพี่น้องเอ้ย แต่เราต้องแยกเวลา อันนี้ก็ อยากไปตัดไม้มาเฮ็ดครัวแหน่บ่พอมีก็ได้ แล้วก็อยากไปตัดไม้มา ซ้อนไม้กับลาตีซ้อนถ่านพื้นแหน่ เฮ็ดหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ใครแต่ว่าในอยู่แนวกินเราบ่ได้ซื้อ เพราะว่าเขาน้องลาตีกับมันแฟนเพิ่น มาแต่การแล้วก็อัน อันนั้น พากันไปก้าน โอ้ใส่อันนี้สองหมากสิเต็มซ้ำ <laughs> เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน แล้วหมากนี่พี่น้องบ่พอมีสีอันไปเบิ่งอันหม้อหน่อไม้ก่อน ถ้ามะม่วงไข่บ้านเฮานะพี่น้องมะม่วงไข่แท้อันที่ว่า รูดตะกี้นะหมากน้อยๆนะมันนานได้เพื่อเฮาสิคั่นเอาแต่อันนี้มันได้ไว แต่มันก็แซ่บ มันบ่ในหน่อยเดียวหนึ่ง เราก็ได้เนื้ออะไรพี่น้องเนื้อมะม่วง นี่เนาะนี่เห็นบ่เนื้อมะม่วงแบบงามๆพี่น้องเอ้ยไปเดียวเบิ่งตอนผู้แหละบ่พอมีกวนผู้พี่น้องเอ้ย สิให้เบิ่งอีกที่เนาะอันนี้อันอันนี้ก่อน ได้ปุกใหญ่หนึ่งเลยนี่เห็นบ่ กินกับข้าวบายข้าวแซ่บแซ่บ ไปไปเบิ่งหม้อหน่อไม้เฮาพี่น้องเอ้ยบาดนี้ มาพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาคั่วอันนี้ก่อน คั่ว กระดูกหมูเนาะพี่น้องเนาะบ่ให้ เพื่อบ่ให้มันคาว อันนี้ก็หน่อไม้เฮาพี่น้องเอ้ย นี่ ใส่น้ำยานางเรียบร้อยแล้วเนาะ แมงวันลายเนี่ยพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ใส่น้อยหนึ่งบ่ใส่หลาย อันนี้ก็ ปลาแดกพี่น้องเอ้ย ปกติคันเฮาสิอันนั้นแหละมันสิคาวเนาะละตีเนาะ
แม่น
แต่เฮาสิถิ่มใส่เลยให้พี่น้อง แต่ว่าเฮาคั่วก่อน คั่วให้รสมันมีรสชาติน้อยนึง เพราะว่าให้หมูอันนี้ เฮาจึงใส่ บรรยากาศโอ้พี่น้องเบิ่ง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะคล้ายคืออันฝนสิตกนี่แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่าดีอยู่ อืม จากว่าได้แล้วพี่น้องตอนนี้ ขออนุญาตปรุงก่อน มาแบบนี้ นี่ หม้อหน่อไม้เฮาข้างมาอีก เราก็สิมาตักใส่พี่น้องเบิ่ง นี่เนาะ รสชาติมันก็สิแซ่บ จากหม้อเฮาก็พดไปพี่น้องไอ้ตอนนี้ โอ้ เราจะมาใส่ข้าวเบื่อก่อน อืม ใส่ข้าวเบื่อพี่น้อง เอาข้าวไปแช่จึงเป็นข้าวเบื่อเนาะ แกงแบบบ้านๆเฮา เราก็สิมาปรุงรสชาติเนาะ มีคู่ใจ ปลาแดกแซ่บ ปลาแดกแซ่บบ้านพักเพื่อบ่นี่ฮะ หอมหอมพี่น้อง เบิ่งสีปลาแดกละตีนี่พี่น้องเบิ่ง
ตอนแบบนั้นเลยเนาะ
สีปลาแดกแต่ว่าเฮาบ่ใส่ตอนเนาะประหยัด
แม่น
ประหยัดมาแต่เฮือนยาละตี เฮาก็ยังตองได้สูตรข่อย ถึงว่าจะใส่แต่น้ำก็ตองเพราะว่ามันเปื้อน อืมเห็นบ่ละตี มันมีอันนี้เลยมันเปื้อนเด้ อืม เห็นบ่ เด้อ ที่ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้พี่น้องมือกล้องเฮายับมา นี่ ขาดบ่ได้แท้ๆพี่น้องเอ้ย ก็คือผงนัว ใส่บ่หลาย
อืม
พอสำนี้เพิ่น เพราะว่าหน่อไม้เฮาหลาย
บวงหน่อยหนึ่ง
พอบ่ใส่เบิดดอก แล้วก็
เสียงผด
ใส่ได้อันนี้เฮา น้ำตาลก็น้อยเอหลีบาน พอเขามีที่ใส่น้ำตาลแต่บ่ใส่หลายพี่น้อง พอ เพราะว่าคันเฮาเฮ็ดกินผู้เดียวเฮาก็บ่ใส่เด้อพี่น้องเด้อถ้าไผบ่ใส่ก็ได้ เบิ่ง ใส่เลยพี่น้องมาอย่ามามือกล้องเฮา อันนี้สะอมเด้อพี่น้องเด้อผักคะ เอาไว้หูดเด้อพี่น้อง บ่อัน บ่เด็ดให้อ่อนเด้ เอาไว้รูด <laughs> นี่ก็ตามด้วย ผักมะอึเนาะ อืม ยอดผักทอง นี่พี่น้องโอ้หนึ่งวันใส่ผักขะแยงลงไป บ่ปรุงตื่มเนาะเพราะว่าแมงวันหลายๆพี่น้องเอ้ย โอ้ละตีเบิ่ง โอ้บดคักอาจี้ลงไป โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ยแซ่บๆ มาพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินแกงหน่อไม้น้ำกัน พี่ แกงหน่อไม้ถ้วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย อ้าโธ่พี่ สบายดีแม่ตู้จอยเด้อน้องไอด้าสบายดีโอ้ยมากินข้าวน้ำกันได้หลายเติบว่าอันพักอันยานางนะ
ได้หลายอยู่
โอ้พอดีมากินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ย มาเฮือนบ่าวพามีเนาะไปพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำกันเด้อเนาะ ยังวันหลายแน่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิได้ขอจบคลิปเพราะว่ามันอนาโพดเนาะ ป้าขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเอ้ยที่เบิ่งคลิปบ่าวพามีเนาะแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณา มากินแกงหน่อไม้น้ำกันเนาะป้าพบพ่อคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อ โดยสบายดีพี่น้อง